ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม BIKERINSPIRE วันนี้เรามีของแปลกน่าสนใจมารีวิวกัน ปืนลม CO2 รุ่น LK 58 3006 จากผู้ผลิตจีนขอกล่าวตรงๆว่านี่เป็นรีวิวเชิงข้อมูลและความเห็น ไม่ได้สอนการใช้งานหรือการปรับแต่งที่เป็นอันตราย ฉะนั้นขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานความปลอดภัยเสมอ รูปลักษณ์ภายนอกของ LK 58 3006 ให้ความรู้สึกแข็งแรงในงบประมาณ ตัวเรือนมักเป็นโครงพลาสติก ABS ผสมโลหะบริเวณบาเรลและชิ้นส่วนรับแรง ตรงด้ามจับออกแบบให้จับถนัดมือในสไตล์สปอร์ต แถบเรลด้านบนรองรับอุปกรณ์เสริมอย่างกล้องหรือเลเซอร์ ขนาดและน้ำหนักจัดว่าเหมาะสำหรับการฝึกยิงเป้าในสนามฝึกหรือกิจกรรมสันทนาการ แต่ด้วยความเป็นวัสดุราคาประหยัด ผิวงานอาจมีมุมฉาบไม่เรียบเท่าแบรนด์พรีเมียม ส่วนภายในถ้าให้พูดในเชิงสเปคแบบไม่ลงรายละเอียดทางเทคนิคมาก LK 58 ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยหัว CO2 ขนาดมาตรฐานทำให้การยิงต่อเนื่องสั้นๆทำได้สะดวกและค่าใช้จ่ายต่อการใช้งานค่อนข้างต่ำ ไส้ในประกอบด้วยแมกกาซีนสำหรับลูกกระสุนลม BB หรือลูกเหล็กขึ้นกับรุ่น และวาล์วควบคุมการปล่อยก๊าซซึ่งเป็นจุดที่ผู้ผลิตมักต่างกันเรื่องความทนทานและความแม่นยำ อะไหล่ภายในโดยรวมนั้นตอบโจทย์ผู้เริ่มต้นแต่ถ้าต้องการความเสถียรสูงในระยะยาว อาจต้องเลือกกลุ่นหรือยี่ห้อที่มีการควบคุมคุณภาพเข้มงวดกว่า ด้านสมรรถนะในการยิงพูดถึงความแม่นยำในระดับงานอดิเรกและการยิงระยะสั้น LK 58 ทำได้ดีพอสมควรในระยะประมาณ 10-25 เมตร ความรู้สึกขณะไกกดค่อนข้างนุ่ม และรีคอยจำกัดเพราะเป็นระบบ CO2 กำลังปะทะไม่สูงเท่าอาวุธจริงดังนั้นจึงเหมาะกับการฝึกเล็งและความบันเทิงมากว่าการใช้งานแบบจริงจังความเสถียรของแรงดัน CO2 อาจลดลงถ้าใช้งานต่อเนื่องหลายแม็กซีนหรือในสภาพอากาศหนาว จึงควรคำนึงถึงสภาพแวดล้อมด้วย สรุปโดยรวม LK 58 3006 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการปืนลมราคาประหยัดเพื่อความบันเทิงหรือฝึกพื้นฐาน รูปลักษณ์และฟีเจอร์ให้มาเพียงพอ แต่ถ้าคุณต้องการความแม่นยำสูง ทนทานในระยะยาวหรือการรับประกันคุณภาพการมองหาตัวเลือกจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากขึ้นจะเหมาะกว่า ท้ายสุดขอเตือนอีกครั้งให้ปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่น สวมอุปกรณ์ป้องกันสายตาและเก็บอุปกรณ์ให้พ้นมือเด็กขอบคุณที่รับชมหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าชอบรีวิวแบบไหน แล้วเจอกันคลิปหน้าจาก BIKERINSPIRE